สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักคะกลับมาเจอเจอกับอณัณฑาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้ วันนี้ก็อีกเช่นเคยค่ะ อณัณฑามีเรื่องน่าสนใจมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านได้ฟังกันนะคะ เรื่องราววันนี้นั้นจะเป็นเรื่องอะไรของใครยังไง ไปรับฟังกันได้เลยค่ะ เรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นมานมนานนานมากๆจริงๆค่ะ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่คุณพ่อนะคะได้รับการถ่ายทอด อืม จะพูดว่าถ่ายทอดโดยตรงก็ไม่ใช่ เอาเป็นว่าคุณพ่อเนี่ยในตอนนั้นน่ะบังเอิญว่าได้ไปนั่งอยู่ในกลุ่มนะคะ ในกลุ่มที่เขากำลังเล่าเรื่องกันอยู่พอดีนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยตัวผู้เล่าเองอ่ะยังเป็นเด็กน้อยมากๆเลยนะคะ ตอนนั้นตัวผู้เล่าเองมีอายุประมาณสัก สามสี่ ขวบได้มั้ง คุณพ่อบอกมาแบบนี้นะคะ ส่วนคุณพ่อเองก็ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ประมาณนี้ค่ะ แล้วบังเอิญว่าวันนั้นเนี่ยคุณพ่อเนี่ยเขาก็เกิดไปนั่งอยู่ในกลุ่มของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่จับกลุ่มคุยกันแล้วก็ เหมือนคุยกันสัพเพเหระนะคะ จนในที่สุดเนี่ย ก็นำพาไปสู่การ เล่าเรื่องผีๆนะคะ เอาเป็นว่าคุณพ่อเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มนั้นด้วยนะคะ เรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นกับ ยายเล็กผิวนะคะ แกชื่อว่ายายผิว ซึ่งยายผิวในตอนนั้นน่ะมีศักดิ์เป็นคุณป้าของคุณพ่อนะคะ ตัวยายผิวเองเนี่ยแกมีสามีค่ะ เราก็เรียกแกว่าตาเทียบก็แล้วกันนะคะ สองคนนี้เขาก็แต่งงานแต่งการแล้วก็อยู่กินกันมาจนมีลูกด้วยกันสองคนนะคะ แล้วก็เป็นลูกชายทั้งคู่เลย อายุตอนนั้นของลูกๆนะคะ ก็อยู่ในอาอายุประมาณเป็นวัยรุ่นอยู่นะคะ คนหนึ่งก็ สิบสี่ สิบห้า อีกคนหนึ่งก็อ่อนกว่าสักประมาณ สองสาม ปี ความพิเศษของ ตาเทียบแล้วก็ยายเล็กผิวเนี่ยนะคะ อย่างหนึ่งก็คือคู่นี้เขาเป็นคู่ที่ มีความรัก ความสนิทสนมกันมากทีเดียว ตาเทียบเนี่ยนะคะ แกหลงรักยายผิวมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเลยค่ะ ทั้งคู่น่ะเขาเป็นคนที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน ไปเข้าโรงเรียนก็เข้าโรงเรียนด้วยกัน แต่ว่าซึ่งสมัยนั้นเนี่ยโรงเรียนก็จบไม่เกิน น่าจะไม่เกินปสามปสี่นะคะ คนสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ค่อยได้เรียนหนังสือกัน แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยก็มีความรู้สึกดีๆ แล้วก็ สนิทสนมกันมาตั้งแต่เด็กจนพอเริ่มเข้าวัยหนุ่มสาวเนี่ยก็หลงรักกัน ตาเทียบเนี่ยแกรักยายผิวมาก เอาเป็นว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นคนแรกของกันและกันนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยค่อนข้างจะแน่นแฟ้นทีเดียวล่ะค่ะ จากคำบอกเล่าของเอ่อคนในครอบครัวนะคะที่ คุณพ่อเนี่ยได้รับรู้มาก็คือ ตั้งแต่ทั้งคู่เนี่ยนะคะตาเทียบกับยายผิวแต่งงานอยู่กินกันมาเนี่ย ทั้งคู่ไม่เคยต้องห่างกันหรือจากกันไปไหนเลย ไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกัน มีความรักใคร่กลมเกลียวสามัคคีกันดี แต่คนเราเนี่ยจะมีแต่ความสุขอย่างเดียวโดยไม่มีความทุกข์เข้ามากล้ำกลายเลยเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ใช่ไหมคะ เช่นเดียวกับครอบครัวของตาเทียบกับยายผิว ตลอดทั้งชีวิตมาเนี่ย ความทุกข์ไม่ค่อยมีกับชาวบ้านเขาหรอกค่ะ มีแต่ความสุข แต่พอความทุกข์มันย่างกรายเข้ามาเนี่ย มันก็หนักแบบสุดๆเลยทีเดียวล่ะค่ะ ตาเทียบกับยายผิวอยู่กินกันมาเนี่ยนะคะ จนลูกชายคนโตเนี่ยอายุย่างเข้าสิบหก มันก็เกิดเรื่องขึ้นกับตาเทียบค่ะ อยู่ๆตาเทียบก็ล้มป่วย โดยที่ก่อนหน้านี้นะคะ ร่างกายของตาเทียบเนี่ยก็เป็นชายหนุ่มวัยฉกรรจ์ที่แข็งแรงนะคะ แกทำงานหนักมาตลอดทั้งชีวิต ทีนี้ร่างกายของแกก็ค่อนข้างจะแข็งแรงสมบุกสมบันเหมือนกับชายหนุ่มวัยฉกรรจ์โดยทั่วไปนั่นแหละค่ะ ไม่เคยล้มป่วยเลยนะคะ แต่จู่ๆแกก็ป่วยขึ้นมา ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยเขาก็ยังไม่รู้กันหรอกค่ะว่ามันเป็นโรคภัยไข้เจ็บประเภทไหน เป็นแบบฉับพลันทันด่วนมากเลยค่ะ ล้มป่วยมาปุ๊บ นอนซมอยู่กับที่แค่ไม่ถึงสามวัน ตาเทียบก็เสียชีวิตลง การสูญเสียคนที่เป็นทั้งพ่อทั้งสามีไป สร้างความระทมขมขื่นเศร้าโศกเสียใจให้แก่ครอบครัวนะคะ รวมไปถึงญาติสนิทมิตรสหายญาติพี่น้องต่างๆ เพราะว่าทุกคนต่างก็พูดกันว่าตาเทียบเนี่ยแกเป็นคนดีค่ะ เป็นคนใจดี รักลูกรักเมีย ดีกับญาติพี่น้องทุกคน ไม่เคยเอาเปรียบเบียดเบียนใคร ดังนั้นเนี่ยการสูญเสียตาเทียบไปนะคะ ก็สร้างความหดหู่ให้กับคนทั้งหมู่บ้านเลยล่ะค่ะ พิธีศพของตาเทียบก็จัดกันไปแบบตามมีตามเกิดตาม เอ่อ สมัยนั้นน่ะนะคะ ชาวบ้านเขาก็ไม่ค่อยมีเงินกันเท่าไหร่ ตั้งสวดอภิธรรมได้ไม่เกินสามวัน ก็เผาเลยค่ะ หลังจากเผาตาเทียบไปนะคะ ยายผิวเองเนี่ยแกเศร้าเสียใจมาก แกบอกว่าแกนอนร้องไห้นะคะ ทุกคืน เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ ที่ยายผิวเนี่ยจะต้องห่างแล้วก็จากคนรักไป แล้วก็จากแบบไม่หวนกลับคืนมาด้วย จะทำใจเรื่องการสูญเสียในครั้งเนี้ย มันค่อนข้างยากทีเดียวละค่ะ หลังจากตาเทียบเสียชีวิตไปแล้วนะคะ หลังจากวันเผาเนี่ย วันที่หนึ่ง วันที่สอง ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ จนมาถึงวันที่สามค่ะ ยายผิวเล่าให้ฟังว่า เรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นประมาณ เกือบสามทุ่มนะคะ แต่ว่าสามทุ่มในชนบทสมัยก่อน เอ่อ เป็นบ้านๆสมัยก่อนเลยนะคะ หมู่บ้านเล็กๆเนี่ย ไฟฟ้าอะไรเนี่ยมันก็ไม่ได้สว่างจ้าเหมือนสมัยนี้นะคะ ไฟในบ้านเองเนี่ยก็มีแค่ดวงสองดวงเท่านั้นล่ะค่ะ ส่วนไฟด้านนอกนอกชานเรือนเนี่ยก็ไม่ค่อยมีนะคะ ส่วนมากก็ใช้ตะเกียงกัน ถ้าจะพูดไปถึงไฟริมถนนริมรั้วอะไรอย่างนี้นะคะ ลืมไปได้เลยค่ะ ทุกอย่างเงียบสงัด มืดสนิท เป็นเวลาเกือบสามทุ่มนะคะ ลูกๆของยายผิวเนี่ยก็กำลังจะเข้านอนกันนะคะ บ้านของยายผิวเนี่ยนะคะ เป็นบ้านหลังเล็กๆ มีห้องนอนแค่ห้องเดียว ซึ่งก็เป็นห้องนอนของยายผิวกับตาเทียบนะคะ ตอนที่แกยังมีชีวิตอยู่ ลูกชายทั้งสองคนเนี่ย ก็จะเอาฟูกบางๆมาปูนอนกันตรงลานบ้านนั่นแหละค่ะ นอนกันแบบง่ายๆ ใช้ชีวิตกันแบบง่ายๆเรียบๆนะคะ สามคนแม่ลูกกำลังทำท่าว่าจะหลับแล้วค่ะ กำลังเคลิ้มเคลิ้มจะหลับแล้วนะคะ จู่ๆเนี่ยมันก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น ก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อก ทั้งสามคนเนี่ยรู้สึกตัวทันที แล้วก็เริ่มเงี่ยหูฟัง ในใจตอนนั้นนะคะ ไม่มีใครคิดหรอกค่ะ ว่ามันจะเป็นเรื่องลี้ลับ หรือเรื่องผีเรื่องสางอะไรนะคะ ยายผิวเองนั้นน่ะคิดว่าน่าจะเป็นญาติพี่น้องใครสักคนมาเคาะเรียก อาจจะด้วยความเป็นห่วงเป็นใยอาจจะมาดูยายผิวกับลูกๆนะคะ ว่าอยู่กันยังไงบ้าง อะไรประมาณนี้นะคะ หลังจากได้ยินเสียงเคาะประตูดังรัวๆอยู่สักประมาณอึดใจหนึ่งนะคะ ยายผิวเองเนี่ยแกก็เดินออกมาจากห้องนอนค่ะ ก็หันไปเห็นลูกชายทั้งสองคนเนี่ยก็ผุดลุกขึ้นมานั่งแล้วนะคะ ด้วยเนื่องจากได้ยินเสียงเคาะประตู ยายผิวเองแกก็ส่งสายตาพยักหน้านะคะ เป็นเชิงว่าให้ใครคนใดคนหนึ่งในบรรดาลูกชายแกเนี่ยลุกขึ้นไปเปิดประตูดูซิว่าใครมาหา ลูกชายคนโตของยายผิวเมื่อได้รับสัญญาณนะคะ ก็ลุกขึ้น แล้วก็เดินตรงไปที่ประตู ไม่มีการแง้มดูอะไรทั้งสิ้นนะคะ เปิดประตูผางออกเลยค่ะ หลังจากที่ประตูเปิดอ้าออกมานะคะ ร่างของลูกชายคนโตเนี่ยยืนแข็งทื่ออยู่หน้าประตูพักหนึ่ง ยายผิวเองแกก็เลยร้องตะโกนถามไปว่า ใครมาน่ะลูก ลูกชายคนโตของยายผิวไม่ได้ตอบกลับนะคะ เพียงแต่ว่าถอยตัวเองเนี่ยออกมาสักประมาณ ห้าหกเก้า เพื่อที่จะหลีกทางให้คนตรงหน้าประตูเนี่ยนะคะ เดินเข้ามาในบ้าน ในเงาสลัวสลัวยามค่ำคืนนะคะ ยายผิวก็เริ่มเห็นร่างที่เดินเข้ามาเนี่ยกระจ่างชัดขึ้น เมื่อร่างนั้นเดินเข้ามาในบ้านกระทบกับแสงไฟ ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะท่านผู้ฟังที่รักคะ คือตาเทียบ สามีของแกเอง ลูกชายคนโตของยายผิวนะคะ เริ่มมีสติ สิ่งที่ลูกชายคนโตของยายผิวทำก็คือ ยกมือพนม ไหว้ แล้วก็พูดว่า สวัสดีครับพ่อ หลังจากนั้นนะคะ ก็วิ่งเข้าไปกอดกันกลมกับน้องชายค่ะ ตาเทียบที่ยืนอยู่ตรงหน้าประตูนะคะ ก็หันมองไปยังลูกชายทั้งสองคน สายตาของแกเนี่ยทำให้ลูกชายคนเล็กเนี่ยก็ยกมือไหว้ แล้วก็กล่าวสวัสดี ตาเทียบเหมือนกับที่พี่ชายทำเลยค่ะ สวัสดีครับพ่อ หลังจากนั้นสองคนพี่น้องก็กอดกันกลมตัวสั่นงันงก ยายผิวเองเนี่ยนะคะ ยืนตะลึงจังงังทำอะไรไม่ถูก เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างสะกดขาแกเอาไว้ ไม่ให้ก้าวไปไหนได้เลย แกยืนแข็งทื่อขาสั่นอยู่อย่างนั้นล่ะค่ะ ดวงตาก็จ้องมองไปที่ร่างของตาเทียบ ที่กำลังเดินเข้ามาเรื่อยๆ เดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆ ร่างที่เห็นนั่นนะคะ ยายผิวมาเล่าให้ฟังว่า เหมือนร่างมนุษย์ดีๆนี่เอง ไม่มีส่วนไหนหรือผิวกายสีผิวกายอะไรที่มันบ่งบอกเลยว่า ร่างร่างนั้นเป็นผีหรือไม่ใช่มนุษย์ เหมือนคนทุกอย่างเลยค่ะ ร่างนั้นนะคะ เดินเข้ามาใกล้กับยายผิว แล้วก็พูดเสียงเบาๆว่า เข้านอนเถอะแม่ คำพูดนี้นะคะ เป็นคำพูดที่ตาเทียบเนี่ยใช้เอ่อเรียกเมียประจำนะคะ เมื่อถึงเวลานอนแล้วเนี่ย แกก็จะเรียกยายผิวเข้านอน แกก็จะเรียกอย่างนี้ทุกคืนค่ะ แกก็บอกทุกครั้งว่าเข้านอนกันได้แล้วแม่ หรือเข้านอนกันเถอะแม่นะคะ ในยามนั้นเนี่ยนะคะ ยายผิวเนี่ยทำอะไรไม่ถูกจะปฏิเสธก็ไม่ได้ สายตาเหลือบไปมองลูกๆทั้งสองคนกำลังตัวสั่นงันงกกอดกันกลมดิกเลยนะคะ ในตอนนั้นแกบอกว่าแกไม่รู้นึกยังไง แกก็เดินตามตาเทียบเข้าไปในห้องนอน เดินตามเข้าไปเฉยเลย แกรู้สึกว่า แกไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง มันมึนๆเบลอๆยังไงบอกไม่ถูก อ๋อ ลืมบอกท่านผู้ฟังไปค่ะว่าผัวเมียคู่นี้นะคะ เขามีบางอย่างที่พิเศษก็คือ เขา อ่า ก่อนที่เขาจะนอนเนี่ยนะคะ เขาจะมีกิจกรรมก่อนนอนของเขาเนี่ยนะคะ ทุกคืนค่ะท่านผู้ฟังคะ ถึงแม้ว่าจะแต่งงานอยู่กินกันมาจนมีลูกเต้าโตเป็นหนุ่มกันแล้วเนี่ยนะคะ แต่ว่ากิจกรรมก่อนนอนของ เอ่อ ผัวเมียเนี่ยเขาทำกันทุกคืนค่ะท่านผู้ฟัง ไม่เว้นแม้แต่กระทั่งคืนนี้นะคะ หลังจากที่ เอ่อ ตาเทียบเนี่ยแกชวนยายผิวเข้านอนตามปกติเลยนะคะ กิจกรรมเข้าจังหวะของผัวเมียก็เริ่มขึ้น ยายผิวบอกว่าตอนนั้นน่ะแกนอนลงไปนะคะ แล้วก็อาการก็คือสติแกเนี่ยก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่แกรับรู้หมดเลยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ผัวแกเนี่ยก็ทำกับแกเหมือนตอนที่มีชีวิตอยู่เลยค่ะ ก็ร่วมรักกับแกนะคะ จนเสร็จสมสมประดีเสร็จกิจทุกสิ่งทุกอย่าง ไอ้คนในวงที่นั่งฟังเรื่องราวของยายผิวอยู่เนี่ยคะ ก็มีอาการก็คืออยากรู้อยากเห็นถามขึ้นมาทันทีเลย ซึ่งคำถามนี้นะคะ ทุกคนอยากรู้มาก ผู้เล่าเองก็อยากรู้เหมือนกันนะคะ ตอนที่ฟังมาถึงตรงนี้ ผู้ฟังเองอยากจะรู้ไหมคะว่าคำถามที่คนในในกลุ่มเนี่ยที่เขาฟังอยู่ เขาอยากรู้มากเนี่ยคือคำถามว่าอะไร แน่นอนค่ะ เขาถามกันว่า แล้วรู้สึกยังไง ตอนที่โดนผีเอาอ่ะ คือไอ้นั่นนะคะ ไอ้นั่นอ่ะ มันรู้สึกยังไง มันเหมือนกับของคนไหม ยายผิวก็เลยเล่าว่า มันก็เหมือนของคนนี้แหละ เพียงแต่ว่าไอ้แท่งนั้นนะคะ มันมีความเย็น มันจะมีอุณหภูมิที่ต่ำกว่าอุณหภูมิในร่างกายมนุษย์เนี่ย ก็คือเหมือนมีอะไรเย็นๆอยู่ในตัวแก แกบอกว่าอย่างนี้นะคะ หลังจากค่ำคืนโดนผีเอาผ่านไปนะคะ ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าเนี่ย แกก็รับรู้ได้ว่าตาเทียบเนี่ยหายไปแล้วค่ะ แกก็คิดว่าก็คงจะเป็นแบบคำโบราณที่เขาว่าคืนที่สามเนี่ยนะคะ ก็คือวิญญาณเขาจะกลับมาบ้าน เขายังไม่รู้ตัวอะไรทำนองนั้นนะคะ ยายผิวก็คิดว่าโอเค หลังจากนี้ไปก็คงจะเข้าสู่การใช้ชีวิตตามปกติและคงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว แต่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะสิคะ ท่านผู้ฟังที่รักคะ ในคืนต่อๆไปเนี่ย เหตุการณ์ทุกอย่างเนี่ยซ้ำรอยเดิมนะคะ ก็เป็นเวลาตรงเป๊ะเหมือนกับคืนวันที่สามเลยนะคะ หลังจากเผาตาเทียบไปเนี่ย เกือบสามทุ่มตอนที่สามคนแม่ลูกเนี่ยเขากำลังจะเคลิ้มหลับเนี่ยนะคะ ก็จะมีเสียงเคาะประตูดังขึ้นรัวๆ เหมือนกับคืนวันแรกไม่มีผิดเลย ทีเนี้ยลูกๆของแกไม่กล้าไปเปิดแล้วค่ะ เป็นยายผิวเองนะคะ ที่เดินไปเปิดประตู แต่ครั้งเนี้ยแกเปิดแบบแง้มๆค่ะ แล้วก็ดังคาดค่ะ คนที่ยืนอยู่ก็คือผัวแกก็คือตาเทียบนั่นเองมาในกริยาเดิมๆ ชุดเดิมๆนะคะ แล้วก็อีกเช่นเคย ตัวยายผิวเองเนี่ย แกก็เริ่มมีอาการเบลอๆ สลึมสลือนะคะ ก็เปิดประตูออกนะคะ แล้วก็ปล่อยให้ตาเทียบเนี่ย เดินเข้ามาในบ้านนะคะ แล้วก็เดินจูงมือกันเข้าห้องไปเลยค่ะ เหตุการณ์แบบนี้นะคะ เกิดซ้ำๆซ้ำๆกันอย่างเงี้ยนะคะ เจ็ดคืนเต็มๆเอาเป็นว่ายายผิวเนี่ยนะคะ โดนผีผัวแกเอาเนี่ย เจ็ดคืนเต็มเลยค่ะ หลังจากเจ็ดคืนผ่านไปนะคะ เหตุการณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้นซ้ำๆไปแล้วเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยก็หายไปค่ะ ตาเทียบเนี่ยแกไม่เคยมาเคาะประตู ไม่เคยมาปรากฏกายให้ทั้งลูกทั้งเมียเห็น ไม่เคยแม้กระทั่งมาเข้าฝันค่ะ ยายผิวเนี่ยแกก็ตบท้ายว่า ถ้ามีใครมาเล่าให้แกฟังนะคะว่าเนี่ยโดนผีกระทำชำเรา โดนผีเอา โดนผีข่มขืนเนี่ย ใครไม่เชื่อ แต่ยายผิวเชื่อค่ะ แกโดนมาเต็มๆ เจ็ดคืนรวด หลังจากนั้นเป็นต้นมานะคะ ยายผิวก็ไม่ได้มีครอบครัวใหม่ ไม่ได้แต่งงานใหม่หรือมีผัวใหม่นะคะ แกก็ครองตัวเป็นแม่ม่าย แล้วก็เลี้ยงลูกของแกจนเติบใหญ่ได้ดิบได้ดีกันทุกคนนะคะ ยายผิวบอกว่าแกน่ะมีใจรักใจเดียวนะคะ ก็คือรักผัวของแกมาก ต่อให้ผัวของแกเนี่ยจะตายจากลาโลกนี้ไปแล้วนะคะ หัวใจรักของแกก็ยังมั่นคงค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแกก็จะรอวัน วันที่แกได้ลาโลกนี้ไปเช่นกันนะคะ และก็ได้แต่หวังว่าสักวันหนึ่งนะคะ แกก็จะได้พบกับผัวแกอีก อาจจะเป็นชาติหน้าหรือชาติไหนที่เกิดมา แกก็อธิษฐานว่าก็ขอให้พบกับผัวคนดีคนเดิม คนนี้อีกเช่นเคยค่ะ นี่แหละค่ะคือเรื่องเล่าในวันนี้นะคะ เรื่องของความรักอันยิ่งใหญ่ ความผูกพันอันมั่นคงนะคะ ของคนสมัยก่อน ตาเทียบกับยายเล็กผิวค่ะ